สวัสดีค่ะป้าเดือนมาตลาดเนาะค่ะเนาะมาซื้ออาหารให้แมวป้าเดือนกำลังสิเดินทางกลับบ้าน เบิ่งตลาดเขาเจ้าเก็บแล้วยามมื้อคืน โอ้ยามพอบ่ายมาเขาเจ้าก็เก็บแล้วเนาะค่ะเนาะ ตลาด นี่เด้อค่ะเด้อตลาดเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วป้าเดือนก็เลยมาถ่ายเบิ่งนี่ตารางหม้องนี้ยามนั้นเขาเจ้าก็เอาของมามีแต่รถจอดเป็นตับอยู่อันนี้แฟลตนี่แฟลตเด้อค่ะเด้อแฟลตหลังกระทรวงการคลังเนาะค่ะเนาะป้าเดือนกำลังเดินทางกลับบ้าน เดือนไทยพี่น้องเราเห็นนำเนาะค่ะเนาะอันนี้เสียงเขาเจ้าสร้างสำนักงานโยธาสำนักงานโยธาเนาะค่ะเนาะเขาเจ้ากำลังสร้างอยู่นี่เขาเจ้าสร้างอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเช้าก่อสร้างแอบๆก่อนรถสิเหยียบเอาฟ้ามืดอื้อคือเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะเด้ออันนี้ทางออกไปพุ่นนั่นไปถนนพระราม6ออกไปทางกระทรวงการคลังนะคะเด้อนี่เพิ่นกำลังก่อสร้างเขากำลังก่อสร้างเนาะเนาะบนอีกทางหนึ่งไปพู้น ข้ามทางก่อน มันรถหลาย พี่น้องเอ้ย มาตลาดมาซื้ออาหารแมว ป้าเดือนย่างเลาะริมฟุตบาทใกล้ๆ เอา ย้านรถ รถหลาย แมวเจ้าเสือป้าเดือนนั่นมา อาหารเบิด ป้าเดือนนึกว่าแม่นแมวเจ้าเสือตัวอั่น ชื่อว่าแมวอั่น ป้าเดือนตั้งชื่อเอง ชื่อว่าเทาเนาะ เขามา ป้าเดือนก็เลยเอาอั่นอาหารเจ้าเสือให้กิน พอดีเหลือหน่อยเดียว อันนี้อีกซอยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ไปพู้นทะลุปรุโปร่งไปฮอดนั่น ซุหม่อง ฮอดอันถนนพระราม 6 คือกันเนาะ มื้อแลงจั่งซี้เขาเจ้าก็จูงหมาจูงหยังมาย่างออกกำลังกาย เบิ่งนกเขาฮ้อง คือฮ้องม่วนแท้ อยู่ไสน้อนก โอ้ พี่น้องเห็นแล้ว เดือนสิให้เบิ่ง เอ้า บินไปแล้วนก ว่าสิให้เบิ่งนกจักหน่อย นกบินหนีจากแล้วบัดนี้ ตัวใหญ่ใหญ่เมื่อกี้ นกอีหยังบ่ เบิ่งดอกไม้ มางวดนี้ดอกไม้บ่ค่อยงาม โอ้ แมวตัวใดนะ ตัวบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ ดำทะมึนเลย แมว อันนี้อีกซอยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ซอยอันนี้ทะลุไปพู้นนั่น หม่องถนนใหญ่พระราม 6 คือกัน เบิ่งแมวตัวบักใหญ่พุ้นน่ะ ย่างห้อยๆ อยู่ เบิ่งแมว ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง อันนี้ก็อีกซอยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนข้ามก่อนมัน ย้านรถมา เนี่ยหม่องป้าเดือนมาฮอดหม่องนี้ นกอันกาเหว่าสิมาฮ้อง มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงเลยมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงนกกาเหว่า แอบๆ ทางจักหน่อยก่อน ย้านรถพี่น้องเอ้ย รถมา ป้าเดือนย่างมาฮอดอันหน้าบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่หม่องนี้เขามาวิ่งอันราวกัน เบิ่งต้นอันนี้มันเป็นอันนั้น มันเป็นบ้งอันนี้กัดเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ไอ้อันนั้นเขาเอิ้นอันหนอนดุกดิกมันมากัดอันนี้ ป้าเดือนสิหายามาฉีดมันอยู่ นี่หนอนอันนี้ขึ้นอันต้นเข็มป้าเดือนเบิดเลย เขาเอิ้นหนอนดุกดิกเนาะ กินคืนเดียวเกลี้ยงตับเลยนี่หนอนดุกดิก เบิ่งเฮ็ดให้อันดอกเข็มเป็นโรคเบิด หนอนดุกดิกเข้ามานี่ หนอนดุกดิกกัดเบิดเลย อันนี้หนอนดุกดิกเข้ามาเนาะค่ะเนาะ กัดกินเบิดแล้ว ต้องสิได้หายามาหันฆ่าหนอนดุกดิกอยู่ทางใน หนอนดุกดิกมันกัดเนาะค่ะเนาะ กัดเบิดเลยเบิ่งนะ แต่ก่อนนี่เขียวจุ่มหุ่มอยู่ บัดนี้มันเป็นหนอนดุกดิกกัด หนอนตัวน้อยๆนะ ที่ป้าเดือนเคยบอกอะนะ เบิ่งมันกัดต้นเข็มป้าเดือนมุ่นเบิดแล้วโลด ต้นเข็มเลยบ่งาม แต่ก่อนต้นเข็มงามๆ พี่น้อง ป้าเดือนสิไปอันหายามาฆ่ามันอยู่ หนอนดุกดิกเข้ากัดเบิดต้นเลยเบิ่งนะ ทำลายเทื่อเดียว มันมาจากไสบ่หนอนดุกดิกซุมนี้ อันนี้ทางนี้ก็ไปทะลุพู้นเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิให้เบิ่งทางนี้ อันนี้อันซอยที่ป้าเดือนย่างมาเมื่อกี้นี่ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอให้อันอยู่ดีสำบาย เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งหมู่บ้าน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทั่วโลก สวัสดีค่ะ